สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีขาวสวยๆ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย ลูกค้านะคะจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน หนึ่งกไก่ดชดานะคะ สี่เก้าเก้าเก้า กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟ Daytime Running Light ค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการติดเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มมาแล้วนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยค่ะลูกค้า สวยๆเลยนะคะ สีขาวนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ เป็นสีที่หายากนะคะ ลูกค้า ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอย แม็กเดิมแท้โรงงานนะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กสวยๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ มือจับประตู มาพร้อมเอ่อโครเมียมนะคะ คาดสวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานนะคะ ลูกค้า รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ภายใน อ่ะเดี๋ยวฟางให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลนะคะ มาพร้อมกับระบบ Engine Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ยู เอส บี ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ ภายในจะได้สีเบจนะคะ แบบนี้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบาน ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอัลติสสีขาวอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองจุดนะคะ ด้านหลังก็เบาะถือว่าสภาพดีนะคะ ลูกค้าไม่มีช้ำเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆทั้งคันเลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก แม็กเดิมแท้โรงงาน ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลยค่ะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะมีร่องรอย อ่ารอยแตกนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้เนาะ เราเปลี่ยนให้นะคะ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย อันนี้ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ ลูกค้า มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยสองจุด ไฟท้ายใส่นี้ อ่า ฝั่งนี้นะคะ ยังปกตินะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ เราขายรถที่ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหลังนะคะ ทั้งซ้ายและขวา หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ ภายในนะคะ ก็จะมีเป็น ยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ให้ครบเลย รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ สวยๆเลยค่ะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ สวยๆเลย มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ทุกบานค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์หน้านะคะ ครบเลย กระจกเดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานนะคะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ภายในได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ สำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีขาวนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Altis นะคะ สีขาวอยู่สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ